ในวันนี้ ข้าพเจ้าอยากจะกล่าวว่า ข้าพเจ้ามาพูดกับท่าน ด้วยน้ำตา แต่น้ำตาของข้าพเจ้าเป็นน้ำตาของลูกผู้ชาย ของเลือด ของความข้างแค้น และการผูกใจเจ็บไปชั่วชีวิต ทั้งชาตินี้และชาติหน้า พี่น้องชาวไทยที่รัก ในวันหนึ่งข้างหน้า เรา จะต้องเอาปราสาทพระวิหาร กลับคืนมาเป็นของชาติไทย ให้จงได้ สวัสดี
ในยุครัฐบาล อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ยุคนั้นเราคงจำได้ ว่าเขมรใช้อาวุธ ถล่ม ตามชายแดนเขตแดนไทยตามชายแดนเขตแดนไทยนะฮะ ทำให้ประชาชนคนไทยล้มตายกันเป็นมัดเป็นจำนวนหนึ่ง นะ การยิงโต้ตอบของฝ่ายกองทัพไทยนั้น จึงทำให้มีความสงบเกิดขึ้น นะ นั่นผ่านไปแล้วครับ นั่นผ่านไปแล้วนะ ต่อไปนี้ผมจะพูดสถานการณ์ที่เป็นจริง นะ หนึ่ง บริเวณรอยต่อของเขตแดนไทย ใกล้พระวิหาร มีกับระเบิดที่ยังไม่ได้กู้อยู่บ้าง บังเอิญนักเรียนเทคนิค คนหนึ่งเดินและ เดินเดินเดินและ แถว บริเวณพระวิหาร ถูกกับระเบิด ทางฐานพรานไทย ได้ไปสร้างรั้ว ได้ไปสร้างรั้วนะ แต่ อาจจะห่างไกลจากพระวิหารไป ที่ครอบคลุมไปทุกพื้นที่ ที่คาดว่าจะมีกับระเบิดหลงเหลืออยู่อีกเพื่อความปลอดภัย นี่คือเป็นช่องทาง ที่กัมพูชา ได้พลิกสถานการณ์จากการใช้อาวุธ มาการใช้ประชาชน ประชาชน ระดับล่าง เข้ามายึดแผ่นดินไทย ขั้นแรกก็คือแผ่นดินที่เราไปล้อมรั้วนั่นลวดหนามนั่นแหละครับ เขากวาด กับระเบิดหมดได้ให้ประชาชนเขมรเข้าไปอยู่ เราไม่ได้ไล่ เราปล่อย ฐานพรานปล่อย การปล่อยครั้งนั้นนะครับ มันเหิมเกริม กัมพูชามันเหิมเกริม ว่าไทยอ่อนแอ เหิมเกริมยังไงครับ ก็ ครอบครองเข้ามาครอบครองที่ดิน เพิ่มขึ้นขยายตัวขึ้นมา เอ่อมี เอ่อมีแผนที่ไหมใครมีแผนที่อยู่ที่ไหนเนี่ยนะ เมื่อการเปิดช่องให้เขมรอพยพมาครอบครองแผ่นดินไทย ปรากฏต่อมาว่าฮุนเซนสนับสนุนให้เขมรลุกล้ำเข้ามาในอาณาเขต ตั้งแต่ภาคอีสานทอดยาวตลอดมา ทางใต้ เขมรเข้ามาลุกล้ำตั้งแต่อุบลราชธานีลงตลอดมา เราไม่ได้ขับไล่ เรายินยอม ใครยินยอม กองทัพยินยอมเลยรัฐบาลยินยอมเลย ถ้าถามท่านแล้วท่านจะให้น้ำหนักยังไง มันเป็นรูปสามเหลี่ยมครับนี่รูปนี้นะ นี่ เอาเป็นว่าพระวิหารมันอยู่ใกล้กับ กับมุมนี้บุบสามเหลี่ยมนี่นะอยู่ใกล้กัน นะ อยู่ใกล้กันขอติดตามต่อไปนะ ปรากฏว่ากองกำลังทหารพรานละเลยหน้าที่ หรือสมยอม หรือไม่มีกำลังพอที่จะผลักดันให้ประชาชนที่มา ที่มาล้มอาณาล่วงล้ำอาณาเขตของเรา พระวิหาร ตั้งอยู่บนหน้าผาสองด้าน เป็นรูปสามเหลี่ยม และมีลวดหนามฝ่ายไทยล้อมเอาไว้เมื่อก่อนหลังจากที่ศาลตัดสินแล้ว เพราะ พระวิหารนั้นถึงแม้จะตกเป็นของกัมพูชาก็จริงอยู่แต่ที่ดิน ที่พระวิหารตั้งอยู่นั้นเป็นดินแดนของไทย ถ้าจะมีปัญหาก็เรียกปัญหาทับซ้อน ปัญหาทับซ้อนเฉพาะ ดินแดนที่พระวิหารตั้งอยู่ ไม่ใช่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรที่เป็นพื้นที่ทับซ้อน ใครพูดว่า พื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเป็นพื้นที่ทับซ้อนคนนั้นทรยศต่อชาติถ้าเป็นคนไทย ผมจะย้อนกลับไปสมัย ปีหนึ่งเก้าศูนย์สี่นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เขตแดนไทยกัมพูชาคศหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด นะคณะกรรมการชุดที่สอง ยืนยันว่าเขตแดนธรรมชาติโดยใช้สันปันน้ำ ตาม ที่ได้ตกลงกันเมื่อคศหนึ่งเก้าศูนย์สี่ ตลอดแนวทิวเขาเขาดงรักเป็นระยะทางหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตร ตั้งแต่ช่องบกถึงช่องระงำช่องระงำ ได้ปักหลักเขตแดน ตั้งแต่หลักที่หนึ่งช่องระงำจนถึงหลักที่เจ็ดสิบสาม ที่หาดเล็ก เดิมเป็นหลักไม้ ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นหลักหินคศหนึ่งเก้าหนึ่งแปดรวมทั้งสิ้นเจ็ดสิบสามหลัก เป็นระยะทางหกร้อยสาม กิโลเมตร กับบริเวณสันปันน้ำ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตร ซึ่งเป็นเขตแดนธรรมชาติที่ไม่ต้อง ปักหลัก ข้อมูลนี้ได้มาจากศาสตราจารย์ดรสมปอง สุจริตกุลนะครับ ต่อไปครับ จากบันทึกของหม่อมเจ้าวงศ์ชหิบไม่ใช่ยางกูล ผู้แทน วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่ ผู้แทนรัฐบาลไทย การตีความสนธิสัญญาประการแรก เส้นเขตแดนจะต้องเห็นได้ด้วยตา และสำหรับภูเขาดงรักนี้ ฝ่ายฝรั่งเศสโดยพันโทแบหมาก มี ความยินดีได้พบว่า ภูเขาดงรัก เป็นภูเขาสันปันน้ำ ที่สร้างเขตแดน ไว้ให้เห็น ได้ชัดเจนอยู่แล้ว อย่างชัดแจ้งนะ รัฐบาลไทยเห็นว่าเมื่อสนธิสัญญากำหนดเขตแดนไว้ตามหลักสันปันน้ำแล้ว และเมื่อสันปันน้ำเดินไป เดินไปทาบ หน้าผา หรือใกล้หน้าผา ก็ต้องถือเป็นเขตแดน ที่ดีสมเจตนา จะต้องมีตีความว่า สันปันน้ำ กับหน้าผา เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และรวมกัน นะได้รวมกัน เป็นเส้นเขตแดนอันถูกต้องแท้จริงของสัญญาที่ไทยกับฝรั่งเศสทำเอาไว้ ก่อนที่กัมพูชา จะเป็นเอกราช หมายความว่า เจ้านายของกัมพูชา ทำไว้ดี นะ ทำไว้ดี นะ แต่เขมร เป็นใคร นะหลังจากได้รับเอกราชแล้ว เวียดนามส่งทหารยี่สิบสองกองกองพล เข้ามาขยี้กัมพูชาเพื่อสั่งสอน เพื่อสั่งสอน ว่าไม่เข้าทฤษฎีโดมิโน นั่นคือบาป บาปที่กัมพูชาทำกับไทยไว้ เราไม่ต้องใช้มืออื่น เวียดนามยี่สิบสองกองพลนะครับ คิดดูกันแล้วกันว่าขนาดไหน เพราะฉะนั้นในขณะนี้กัมพูชากันเล่นอะไร เล่นอะไร ไม่ยึดถือ เจ้านายตัวเอง ไม่มีหลักการ สันดาน ผมก็อาจจะพูดหยาบไปแต่ความจริงเป็นเช่นนั้นผมก็ขอว่า ใจของเขา ไม่ใช่ใจของเรา ไม่ใช่ใจมนุษย์ธรรมดา คนสาม เข้ามายึดแผ่นดินไทย การยึดแผ่นดินไทย นั้น มันไม่ใช่ของง่ายๆ แต่กัมพูชาทำเป็นของง่าย ทำถนนคอนกรีต จากกัมพูชา ขึ้นข้ามเขตแดนมาเอารถมาจอด อยู่หน้าพระวิหารได้แล้ว ในขณะนี้ ผมกำลังจะกล่าวโทษพวกเรา ทหารเรานี่แหละครับ เป็นใจให้กับกัมพูชา อย่างไร เพราะฉะนั้นที่ผมมาพูดวันนี้ ผมขอประกาศว่า ผม ผมมีต้นทุนครับ ผมมีต้นทุนคือนี่วิทยานิพนธ์ของผมครับ นะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ที่ผมเป็นศิษย์ธรรมศาสตร์สำเร็จสองปริญญาตรี และก็สำเร็จมหาบัณฑิตทางการทูตนะครับอันนี้คือวิทยานิพนธ์ผมที่เขียนเอาไว้ว่า วิธีการระงับข้อพิพาทโดยสันติของสหประชาชาติครับ นะ นั่นคือจิตใจของผมที่ต้องการให้เกิดสันติภาพขึ้นมาในโลกนี้ ไม่ใช่เฉพาะไทยกับกัมพูชา นะครับ เพราะฉะนั้นระหว่างไทยกับกัมพูชานี้มันเรื่องเล็กครับ ผมยึดหลักการแต่กัมพูชาไม่ยึดหลักการครับ นะ